รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค ข้าว 3 อย่างต้านเบาหวาน ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ HPV ต้นเหตุมะเร็งปากมดลูกการตรวจคัดกรองได้ในเบื้องต้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอผิวหนังแห้งสาเหตุเกิดจากอะไรวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สวัสดีครับรอบรู้สู้โรควันนี้จะมาแนะนำการกินข้าวและแป้งเพื่อต้านเบาหวานกันนะครับ คนไทยเป็นโรคเบาหวานนี่ เกิน 15% นะครับ ไม่น่าเชื่อน่าเป็นห่วงฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำการกินข้าวอย่างถูกต้อง กินขนมปัง กินพวกแป้งให้ถูกต้อง เพื่อลดเบาหวานต้านโรคเบาหวานกันข้อที่1เราจะต้องกินข้าวที่มันย่อยยากแล้วก็ดูดซึมแป้งช้าได้แก่1 ข้าวกล้องซึ่งเขาจะมีวิตามิน B เกลือแร่เต็มแล้วมันก็ย่อยช้าอันที่สองคือข้าวกลุ่มพวกมีสีสีม่วงม่วงเป็นหลักข้าวไรซ์เบอรี่หรือข้าวก่ำข้าวแดงกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความแข็งอยู่สูง แล้วจะย่อยช้า แล้วก็มีสำคัญคือมีแอนโทไซยานินต้านอนุมูลอิสระซึ่งจะทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทาน และลดการอักเสบทำให้เส้นเลือดไม่อักเสบ 3 มันยังมีข้าวชนิดหนึ่งที่เป็นข้าวเม็ดยาวๆแข็งๆบ้านเราเรียกข้าวตาแห้งหรือว่าเป็นข้าวทางภาคกลางเราเนี่ยนะหลายหลายที่เลยนะทั้ง3อย่างนี้มีประโยชน์เพราะว่า เขาย่อยช้าทำให้การดูดซึมแป้งเข้าสู่เส้นเลือดนี่ค่อยๆทยอย ดูดซึมเข้าไปมันมีไฟเบอร์ด้วยมีอนุมูลอิสระด้วยมีวิตามินเกลือแร่ห่อหุ้มเมล็ดข้าวไว้แม้ว่าจะสีไปบ้างก็ตามส่วนอันที่2คือพวกขนมปังขนมปังนี่ก็ขอให้เลือกโฮลวีตหมายความว่ามีเมล็ดธัญพืชอยู่ข้างในโดยไม่ไปสีมันไม่ขัดสีเพราะฉะนั้นการกินขนมปังขาวๆที่แบบเนียนๆนุ่มๆเนี่ยอันนั้นสีจนไม่มีสภาพเมล็ดข้าวอยู่เลยอันนี้อันตราย พอกินเข้าไปดูดซึมย่อยเร็วเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดทันทีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องกระบวนการกินนะฮะก่อนกินอาหาร ทุกมื้อขอให้กินผลไม้ที่ไม่หวานก่อนมันจะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเราแล้วจะย่อยแล้วดูดซึมแล้วมันจะทำให้เรากินแป้งได้น้อยลงแล้วก็มีเกลือแร่ที่จะทำให้การเผาผลาญแป้งได้เร็วขึ้นถ้าเป็นกล้วยก็เอากล้วยหามๆฝรั่งเนี่ยฮะ ให้กินช้าๆทุกมื้อเนี่ย ให้กินหมดภายในครึ่งชั่วโมงโดยเฉพาะแป้งเนี่ยข้าวเนี่ยเราพบว่าการกินข้าวหมดในหนึ่งมื้อครึ่งชั่วโมงเนี่ยน้ำตาลของคนที่กินข้าวมื้อนั้นจะไม่เคยเกิน150เลย จะไม่เป็นเบาหวาน เรื่องการกินข้อที่3คือ ขอให้กินแป้งน้อยลง ถ้าเป็นข้าวก็ครึ่งทัพพี แล้วถ้าเป็นขนมปัง ก็กินเพียง1แผ่นพอแล้วถ้าท่านไม่อยากเป็นเบาหวาน ท่านต้องฝืนใจตัวเอง อย่าตามใจปากตัวเองขนมหวาน ขนมระหว่างมื้อต้องงดกินอย่างเด็ดขาด กินมากๆเบาหวานก็มาแล้วสำคัญอีกอันนึงคือจะทำให้ท่านอ้วนด้วยนะครับลดน้ำหนักไม่ลงนะ ครับถ้าท่านไม่อยากเป็นเบาหวานไม่อยากอ้วนก็ทำตามที่ผมแนะนำนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดจากโรคเบาหวานกันทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย
QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้เราคุยถึงเรื่องการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกันนะคะ คุณผู้หญิงห้ามพลาดเลย ร่วมพูดคุยกับคุณณัฐพรบุญบุปผา ประธานกรรมการบริหาร MP Group ประเทศไทยจำกัด ตอนนี้คุณหมูอยู่กับมี่แล้ว คุณหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องผู้หญิงเรามองข้ามไม่ได้เลยนะคะพี่หมู โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ แล้วที่สำคัญการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนี่ก็สำคัญ
MP Group Thailand เราก็เป็นบริษัททางด้านแลบนะคะ เราก็อยากจะ
อืม
รณรงค์นะคะให้ผู้หญิงไทยทุกคนเนี่ยนะคะได้เข้าถึงสิทธิ์การตรวจ คัดกรองมะเร็งปากมดลูก
อืม
คือต้องบอกว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันสาเหตุมันเกิดจากเชื้อก่อโรคนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นไวรัสตัวหนึ่งเรียกว่า HPV นะคะหรือ Human Papilloma Virus นะคะ ซึ่งถ้าเราเจอ HPV เนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ก่อโรคเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 14 สายพันธุ์
อืม
นะคะ โดยสายพันธุ์ที่เจอบ่อยสุดก็คือจะเป็นสายพันธุ์ 16 18 นะคะ แล้วก็สายพันธุ์ 52 58 นะคะ ซึ่งเจอเยอะในประเทศไทยคือ 4 สายพันธุ์
ค่ะ
นี้นะคะ หลักคือ 16 18 สายพันธุ์รองคือ 52 58 ที่เจอในสัดส่วนที่สูงมากๆ ซึ่งแตกต่างจากต่างประเทศที่เจอสายพันธุ์
อืม
33 กับ 45 ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ใหญ่ในเรื่องของ
ค่ะ
ว่าทำไมเนี่ยวัคซีนนะเนี่ยนะคะของที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันถึงสามารถที่จะคือค่อนข้างจะพัฒนายากนะคะ
ค่ะ
เชื้อก่อโรค HPV เนี่ยมันติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ที่เร็วเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสติดเชื้อได้ ซึ่งยังต้องบอกว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยตอนนี้ มีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยเป็นอันดับ 3 ในผู้หญิงนะคะรองจาก
อืมสูงมาก
ใช่อันดับหนึ่งก็คือมะเร็งเต้านมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ ปัจจุบันนี้จะเห็นว่ามีวัคซีนแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นการตรวจหาเชื้อก่อโรคเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้หญิงเรานะคะ
นี่แหละค่ะพี่หมูสำคัญมากเพราะว่าผู้หญิงเราถ้าการที่จะเดินเข้าไปตรวจยากที่จะทำใจเดินเข้าไปหาคุณหมอแต่ทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมนะคะพี่หมู
ค่ะ ค่ะ ต้องเล่า background ก่อนว่าเดิมทีการตรวจหาเชื้อก่อโรคมะเร็งปากมดลูกจะตรวจหาเซลล์
อืม
มะเร็งที่ปากมดลูกนะคะส่วนล่างของผู้หญิงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผู้หญิงต้องเดินไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ไปพบสูตินรีแพทย์แล้วก็ขึ้นขาหยั่งเราเรียกว่าขึ้นขาหยั่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขึ้นขาหยั่งเนี่ยคุณหมอก็จะเก็บเซลล์บริเวณปากช่องคลอดหรือปากมดลูกเราส่วนล่างเนี่ยนะคะมาดูเรื่องของพยาธิสภาพของเซลล์ปัจจุบันนี้นะคะคือทางนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะได้มีการยอมรับเนาะว่า สาเหตุการเกิดมะเร็งปากมดลูกเกิดจากเชื้อ HPV ที่เราเล่าไปแล้ว ดังนั้นการตรวจหาเจอเชื้อ
ค่ะ
HPV เนี่ยก็เปรียบเสมือนการตรวจหาความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกนะคะ ดังนั้นเรียกมันว่า
อืม
primary screening คือการตรวจคัดกรองเบื้องต้นว่างั้นเถอะที่จะต้องหาเชื้อก่อโรคของ
ค่ะ
HPV ซึ่ง ขอขยายความนิดนึงว่าเชื้อ HPV อย่างที่เรียนไปแล้วว่ามี 14 สายพันธุ์นะคะซึ่งสายพันธุ์ชุกที่สุดเนี่ยจะเป็น 16 18 52 58 ทีนี้ สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเราไปขึ้นขาหยั่งแล้วเก็บเซลล์เนี่ยแล้วส่งเซลล์ไปตรวจห้องปฏิบัติการเนี่ยมันก็ยังมีคอขวดอยู่เนื่องจากว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะคือ การติดเชื้อ HPV ของผู้หญิงเราปัจจุบันนี้บางคนก็ยังไม่มีอาการ
ไม่แสดงอาการก็มีค่ะ
ไม่แสดงอาการมันเปรียบเสมือนระเบิดเวลาในร่างกายเราที่
อืม
รอวันนานไปเนี่ยมันอาจจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งนะคะปากมดลูกได้นะคะดังนั้นการตรวจเจอเชื้อก่อนเนี่ยก็จะสามารถทำให้เรารู้ล่วงหน้าว่าเราติดเชื้อสายพันธุ์อะไรมีความรุนแรงมากแค่ไหนการขึ้นขาหยั่งเนี่ยนะคะมันแน่นอนมันมีคอขวดเนาะมันเข้าไม่ถึงดังนั้นการเก็บเซลล์ด้วยตัวเองเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นคำตอบนะคะดังนั้นเลยมีนวัตกรรมในการเก็บ
ค่ะ ค่ะ
เซลล์นะคะหรือเก็บเขาเรียกว่าสวอปเนาะเดิมทีเราคุ้นเคยการสวอป
อืม ค่ะช่วงโควิดใช่ไหมคะค่ะ
ช่วงโควิดแต่ตอนนี้ก็คือเป็นการสวอปปากช่องคลอดของเราเนี่ยนะคะ
ในซองนี้อยากรู้แล้วค่ะพี่หมูว่ามีอะไรบ้างที่พี่หมู
งั้นเรามาเปิดกันเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะพี่หมูคะก็คือ
ค่ะ
ข้างหน้านี่ก็จะให้ทั้งความรู้นะคะว่ามีอะไรบ้าง14 สายพันธุ์ที่พี่หมูบอกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อัน ต้นๆก็16 18นี่แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะบอกสายพันธุ์นะคะของเชื้อ
ค่ะ
HPV นะคะทีนี้ถ้าเราเปิดในซองค่ะข้างหลังซองเนี่ยจะมีบาร์โค้ดข้างในซองเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะ เป็นถุงพลาสติกแบบนี้แหละค่ะ ก็จะมีชุดสวอปหรือชุดเก็บนะคะทีนี้เวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยนะคะเราก็ยืนในท่าที่เราสบายนะคะแล้วก็จะนั่งหรือจะยืนก็ได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงเราก็เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยอาจจะยืนขาข้างอีกข้างหนึ่งก็คือใช้เหยียบตรงชักโครกก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้สวอปตรงนี้นะคะป้ายบริเวณช่องคลอดของเรานะคะพอได้เสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่ลงไปในหลอดแดงๆเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็หักปลายทิ้งแล้วก็ใส่ลงไปในทิ้วแล้วก็ปิดฝานะคะ
ค่ะ อืม แล้วหลังจากนั้นล่ะคะพี่หมูต้องส่งไปที่ไหนคะ
หลังจากนั้นก็เราใส่ซองนะคะใส่ซองตัวนี้นะคะซองตัวนี้แล้วก็เก็บใส่ซองเหมือนเดิมนะคะ
อา
แล้วก็ส่งกลับเช่นจะส่งกลับที่ห้องแลบเลยก็มีที่อยู่ให้นะคะหรือจะส่งที่แผนก
อื ม
HR ของบริษัทก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็สะดวกสบายง่ายค่ะแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยนะคะและที่สำคัญตรวจฟรีด้วยนะคะ
ตรวจฟรีพี่หมูคะแล้วหลังจากที่เราตรวจแล้วผู้หญิงเราตรวจแล้วส่งไปแล้วการรอฟังผลนี้คือลุ้นมากๆเลยผลจะตอบกลับมานี่คือใช้เวลานานไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เทคโนโลยีในการตรวจเนี่ยใช้เวลารวดเร็วมากๆนะคะจริงๆห้องปฏิบัติการใช้เวลาตรวจแค่ประมาณไม่เกิน3ชั่วโมงก็ทราบผลแล้วนะคะซึ่งตอนนี้จะมีการส่งผลให้กับทางอีเมลบ้างทางไลน์บ้างนะคะแต่ว่าก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยคือด้วยความที่เรามีกฎหมาย
อา
PDPA เนาะ
อืม
ก็ประชาชนก็จะทำ consent form ให้เราด้วยในแบบฟอร์มคือยินยอมให้ตรวจแล้วก็ให้ส่งผลว่างั้นเถอะนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ผลที่ออกเนี่ยก็จะระบุสายพันธุ์ให้ว่า
ค่ะ
เราติดเชื้อเป็นสายพันธุ์อะไร แต่ที่สำคัญนะคะเทคโนโลยีการตรวจตอนนี้คือทันสมัยมากๆคือพอเราเก็บส่งห้องแลบห้องแลบจะใช้เทคโนโลยีการตรวจที่เรียกว่า real time PCR แต่เป็น real time PCR แบบระบุสายพันธุ์ แล้วก็ระบุความเข้มข้นของปริมาณไวรัสด้วย
อืม ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากคุณมี่อยากจะเน้นย้ำนะคะเพราะว่าถ้าเราตรวจเจอสายพันธุ์ก่อน นะคะกับ2คือดูความรุนแรงของสายพันธุ์ได้หรือระดับปริมาณของไวรัสเหมือนสมัยโควิดที่เราตรวจกันแล้วจะเห็นว่า ระดับ CT หรือระดับความเข้มข้นของไวรัสมีมากน้อยแค่ไหนเพราะตรงนั้นมันจะบ่งบอกถึงความรุนแรง
ค่ะ
ของการติดเชื้อนะคะแล้วก็จะนำไปสู่เช่นสามารถทำนายได้ว่ามันจะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นโรคมะเร็ง
อืม สามารถวินิจฉัยต่อเนื่องได้ใช่ไหมคะ
ได้ แค่ไหนใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ฟังพี่หมูเล่ามาคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะเข้าถึงไม่ได้ยากเลยนะคะการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยเฉพาะผู้หญิงของเราอันนี้คือย้ำก็คือว่าฟรี
ค่ะ ค่ะ ฟรีค่ะโดยรัฐบาลไทยเนี่ยโดยสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
รณรงค์ให้ผู้หญิงไทยเนี่ยเข้าถึงการตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบ self sampling เนี่ยแหละค่ะนะคะ
อื ม
แล้วก็จะระบุสายพันธุ์หรือตรวจวิธีไหนก็ตามเนี่ยนะคะก็ให้สิทธิ์ฟรีนะคะแต่ว่าท่านต้องทำเรื่องของการ
ค่ะ
authen ก่อนการ authen ก็คือการไปตรวจสิทธิ์นะคะของตัวท่านเองว่ามีสิทธิ์หรือเปล่าใช่
อืม เช็คก่อนค่ะ
นะคะแล้วก็พอตรวจสิทธิ์แล้วปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะโรงพยาบาลเนี่ยก็จะให้ชุดเก็บตรงนี้นะคะแล้วก็ออกผลให้ท่านค่ะ
ค่ะฟังพี่หมูเล่าแบบนี้แล้วก็ ในมุมหนึ่งคือเราเป็นผู้หญิงนะวันนี้เราคุยเรื่องผู้หญิงกันคือสบายใจถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราเลยนะคะพี่หมูคือนวัตกรรมเทคโนโลยีนี่คือแบบ
ค่ะ ค่ะค่ะ ช่วยได้ค่ะ
ก้าวไกลช่วยได้จริงๆนะคะ
ช่วยได้มากค่ะ
สุดท้ายนี้ให้พี่หมูฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆต้องบอกว่ามะเร็ง ปากมดลูกเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้นะคะแล้วเราอยากให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาเลยค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงไทยมาสร้างพลังด้วยกันนะคะคนที่มีสิทธิ์อายุ 30-60 ปีเนี่ยนะคะเดินไปติดต่อโรงพยาบาลนะคะหรือท่านจะออเทนโดยตัวท่านเองก็ได้นะคะซึ่งการออเทนเนี่ยหรือการตรวจสอบสิทธิ์ของท่านเนี่ยสามารถท่านมีสิทธิ์นะคะที่จะสามารถใช้ได้ว่า ท่านจะเอาซองไปรับซองตรงนี้ที่โรงพยาบาลเองนะคะแล้วก็ท่านจะสามารถเลือกศูนย์ปฏิบัติการที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการในความร่วมมือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือเรียกว่าสปช.นะคะซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณประเทศไทยมากๆนะคะเพราะว่า
อืม
สิทธิ์ของการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะสิทธิ์บัตรทองนะคะ
นะคะ
คนที่มีสิทธิ์ประกันสังคมหรือสิทธิข้าราชการก็สามารถตรวจมะเร็งปากมดลูกได้ฟรีหมดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านไปแสดงพลังผู้หญิงค่ะแล้วก็เรามาช่วยกันนะคะร่วมมือกันเพื่อกำจัดนะคะมะเร็งปากมดลูกให้สิ้นซากไปจากประเทศไทยเราเลยนะคะให้เหลือเท่ากับ0เคสนะคะ
ค่ะมาร่วมพลังผู้หญิงกันนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมูมากๆเลยนะคะประธานกรรมการบริหาร
ค่ะ ค่ะ
MP Group ประเทศไทยจำกัดที่มาร่วมพูดคุยนะคะพี่หมูวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมเราพูดถึงเรื่องผิวหนังแห้งกันนะคะ มาดูกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดเรื่องผิวหนังแห้งนี่ก็บ่งบอกถึงสุขภาพนะคุณหมอ
ใช่สุขภาพ
คือมันอยู่ด้านนอกแต่บางคนก็มองว่าหนึ่งสุขภาพไม่ดีไหมดื่มน้ำไม่พออะไรอย่างนี้มันเป็นปัจจัยเสริมมากเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ อือฮึอือฮึ ใช่ครับก็มีได้ทั้งสาเหตุภายในร่างกาย
อืม
กับสาเหตุภายนอกนะครับเช่นสมมุติตอนนี้อากาศหนาวใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ อากาศเปลี่ยน
อากาศเย็นก็อาจจะทำให้ความชุ่มชื้นลดลงใช่ไหมผิวแห้งแตกนะครับ
อืม ค่ะ <chuckles>
คือภายนอกมีอีกอย่างนึงก็คือบางทีใช้พวกโลชั่นหรือใช้พวกเครื่องสำอางอะไรหรือผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นระคายเคืองผิว
อืมผลิตภัณฑ์
นะครับก็จะทำให้สูญเสียบริเวณไอ้ตัวความชุ่มชื้นตรงนั้นออกไปได้กับอีกอันนึงภายในอย่างที่คุณมี่บอกดื่มน้ำน้อย
ค่ะ ค่ะ ใช่สาวๆเขาจะโฟกัสไปที่เรื่องการดื่มน้ำคุณหมอ <laughs> ค่ะ
นะครับ 6 ถึง 8 แก้วนะต้องประมาณ6 ถึง 8 แก้วต่อวันนะครับ แล้วบางคนก็เกิดจากไขมันในร่างกายที่มันน้อยลงนะมันก็จะทำให้ผิวแห้งเหมือนกัน
อืม ค่ะ คำว่าไขมันในร่างกายน้อย
นะครับ
อย่างเช่น คนที่ออกกำลังกายมากๆ หรือยังไงคะคุณหมออยากให้คุณหมอยกตัวอย่างหน่อย
คนที่มีอายุที่มากขึ้น
อ๋อ ผู้สูงอายุ
นะ ครับเพราะว่าบางทีผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยการที่มีไขมันบริเวณที่อยู่ใต้ผิวหนังนะอันนี้
ใช่ไหมคะ ค่ะ
พูดถึงไขมันใต้ผิวหนังไม่ใช่ไขมันในเลือดนะ
อ๋อ
<laughs> คืออย่าไปสับสนว่าอ๋อ
คนละ คนละอย่างนะคะคุณผู้ชมคะ
ไขมันในเลือดเนี่ยอันนั้นอีกคนละเรื่องกันนะไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยแหละครับ
<chuckles> คนละเรื่อง ในผิวหนังเราก็คือชั้นผิวหนังของเรามันจะมีชั้นไขมันใช่ไหมคะคุณหมอ
นะ ใช่ ใช่ครับ ก็คือใต้ผิวหนังไปมีชั้นไขมันแล้วจะไปถึงกล้ามเนื้อทีหลัง
อืม
ทีนี้อย่างที่บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราเคยสังเกตไหมผู้สูงอายุแต่ก่อนก็ยังอ้วนท้วนดีนะ
ค่ะ
ตอนอายุมากขึ้นทำไมเขาก็ หุ่นเดียวกันเลย
อ
นะมันืเหมือนกับว่าเหมือน
ม
เขาเรียกอะไรจับแล้วเจอแต่กระดูก
ค่ะใช่ๆอืม
นะครับเพราะทั้งกล้ามเนื้อก็เล็กลงไขมันใต้ผิวหนังก็น้อยลง
อืม อื
นั่นแหละครับ
ม
นั่นก็คือจะทำให้ความชุ่มชื้นก็จะหายไปด้วย
ค่ะแล้วสาเหตุอย่างที่คุณหมอบอกก็คือว่าจากปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องการดื่มน้ำการทานอาหารนี่ก็มีผลไหมคุณหมอ
อือฮึ ใช่ครับก็มีผลก็คือเราก็ต้องทานในพวกผักผลไม้ให้เยอะหน่อย
อืมกากใยต่างๆ
นะครับให้มันมีวิตามินเพราะว่า
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพวก อะไรเขาโอเมก้า3นะครับปลาทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็ควรจะต้องมีบ้างนะครับเพราะมันจะไปเสริมเรื่องของไขมันใต้ไขมันตัวดี
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะแล้วเราจะสังเกตยังไงบางคนบอกว่าคุณหมอคำว่าผิวแห้งของคุณหมอเนี่ยมันสังเกตยังไงอะอย่างเช่นเรื่องของการผิวแตกผิวอะไรแต่คำว่าเป็นขุย
ครับ ครับ
คุณหมอขุยนี่เรียกว่าผิวแห้งไหมคะถ้าเกิดอากาศหนาวแล้วมันมีขุยขึ้นมาด้วย
อันนั้นก็ถ้าอากาศหนาวก็เริ่มมีขุยแล้วก็แตกๆใช่ไหมใช่ไหมล
อ๋อ ค่ะ
อกลอกอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวแห้งแต่
ใช่ค่ะ อืม
ขุยมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นโรค
อ๋อ
นะเป็นโรคสะเก็ดเงินเคยได้ยินไหมครับเป็นโรคกลากเกลื้อน
ค่ะอาค่ะคุณหมอ อืม
เป็นโรคกลากแล้วกันกลาก
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมาด้วยขุยเหมือนกัน
เราต้องสังเกตนะคะเนี่ย <chuckles>
นะครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่เอ๊ะถ้าแห้งอย่างเดียวแต่มันไม่ได้มีอะไรลอกอะไรเยอะแยะก็ไม่เป็นไรครับแล้วเป็นตามช่วงระยะเวลาแล้วหายไปได้เนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
ก็อยู่ที่การดูแลดีๆนะเช่น
นี่แหละค่ะ
พยายามเลี่ยงการอาบน้ำอุ่น
อืม
นะครับการอาบน้ำอุ่นหรือการใช้พวกสบู่ที่ผสมน้ำหอม จะมีส่วนที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองและแพ้ได้
ค่ะ บางคนบอกว่าอยากตัวหอมคุณหมอกลิ่นอะไรก็เอาเลยเพื่อที่จะได้ตัวหอมนานๆแต่จริงๆแล้วมันก็มีผลเรื่อง
อืม ใช่ไหมครับ ใช่ มีผลครับมันไปทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ไปทำลายสารเคลือบผิวของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สบู่อ่อนสบู่เด็กอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วไม่มีหัวน้ำหอมแล้วก็
นี้ อื ม ค่ะ อ่อนโยน
อาบน้ำอุ่นเนี่ยต้องพยายามเลี่ยงเลยนะครับถึงแม้โอเคอากาศหนาวมันก็จำเป็นต้องอาบใช่ไหม
เพื่อนมีแหละบอกว่าอุ๊ยต่อให้สถานการณ์ยังไงฉันขอแค่ได้สัมผัสน้ำอุ่นคืออาบน้ำอุ่นแต่ออกมาก็ยังมาโดนพัดลมยังมาเปิดแอร์นะคุณหมอแต่แปลกตรงที่ว่าเขาชอบ
ครับ ต้องเลือกเวลาอาบแล้วล่ะผมว่านะถ้าไปเป็นในช่วงอากาศหนาวนะครับต้องเลือกเวลาอาบที่อาบตอนเย็นหน่อยแต่อย่าไปกลางคืนอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กลางคืนมันก็หนาวมากมันก็ต้องมาอาบน้ำอุ่นอีกก็อาจจะทำให้ผิวแห้งได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราจะต้องเรียนรู้ผิวเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะแล้วก็หลายคนบอกว่าคุณหมอพอผิวแห้งแล้วเรื่องของการบำรุงก็สำคัญ
ใช่ครับ
คุณหมอพูดมาช่วงแรกบอกว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์ในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คุณหมอผิวแห้งแล้วสามารถทาโลชั่นทาครีมบำรุงผิวได้ไหมเลือกผลิตภัณฑ์อะไรแบบไหนคุณหมอ
ก็คือต้องหลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยอย่าพึ่งที่จะเช็ดตัวให้แห้ง นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ก็คือตอนที่ยังหมาดๆอยู่
อ๋ออาๆๆสาว
เข้าใจนะหมาดๆอยู่ยังไม่ต้องรีบ เราก็เอาโลชั่นเนี่ยแต่ต้องเป็นโลชั่นที่ไม่มีอย่างที่บอกไม่มี
ๆพวกแอลกอฮอล์ค่ะ
น้ำหอมไม่มีพวกแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะครับชโลมไปหน่อยสำหรับคนที่มีปัญหาคันและผิวแห้งบ่อยๆ
อืม ค่ะ
นะครับก็ แล้วก็ตรงนี้ก็ปล่อยแห้งได้เลย
อื
นะครับ
ม
แต่เราไปเช็ดให้แห้งเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะ ซึมเข้าได้ไม่ดี
ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะคุณหมอ
ครับ ครับ
แล้วเรื่องของปัจจัยอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไม่ให้ผิวแห้ง คุณหมอมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะ แล้วก็เรื่องของช่วงวัยด้วย อยากให้คุณหมอแนะนำตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือจริงๆผิวแห้งเนี่ยเจอได้ตั้งแต่ทั้งเด็กตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะเคยเห็นใช่ไหมครับเด็กเล็กบางคนก็คือ
ค่ะ
ผิวแห้งแตกคันเด็กหน้าแดงอย่างนั้นแหละครับ
แก้มแดงค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่วัย เจอได้ทุกวัยจริงๆนะครับก็อยู่ที่ว่า
อืม
เกิดจากสภาพผิวเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามปรับเลือกเรื่องของผลิตภัณฑ์นะสบู่ให้ดีนะครับ
อืม
ในเรื่องของการรับประทานอาหารน้ำให้เพียงพอนะครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงของในเรื่องของเครื่องสำอางหรือ อะไรที่มันโลชั่นอะไรที่มันมีปัญหาที่มันอาจจะทำให้ไประคายเคืองผิวนะครับและที่สำคัญก็คือถ้าเป็นแล้วไม่ดีขึ้น
ค่ะ อา
ลองทำตัวเองแล้วไม่ดีขึ้นควรไปพบหมอผิวหนัง
บางคนอาจจะเป็น
นะครับหรือเป็นคุณหมอ ทั่วไปก็ได้ครับเพื่ออย่างน้อยจะดูซิมันเป็นโรคหรือเปล่า
ค่ะ หรือว่ามันเป็นแพ้อะไรหรือเปล่าใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับเจอได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
บางคนก็เป็น เขาเรียกว่าโรคสะเก็ดเงินบ้างบางคนก็เป็นโรคของ
อืม
ผิวหนังอักเสบนะครับจากภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ผิวแห้งเช่นกัน
ค่ะ อืม สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผิวเพราะว่าจริงๆแล้วมันมองข้ามไม่ได้นะปัญหาเนี้ยถ้าปล่อยไว้มันก็รบกวนเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าผิวแห้งเนี่ยดูแล้วมันก็เหมือนกับว่าคนเราทุกคนน่าจะต้องเคยเจอภาวะนี้อยู่แล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นแล้วมันหายดูแลตัวเองได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแต่ถ้ากรณีเป็นเรื้อรังเป็นนานๆแล้วลองพยายามทุกอย่างแล้วไม่ดีขึ้นควรไปพบคุณหมอนะครับหรืออาจจะเป็นคุณหมอผิวหนังนะครับมันจะมีวิธีการตรวจวิธีการที่จะหาสาเหตุแล้วก็จะได้มียาหรือมีคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับก็อย่าปล่อยให้ผิวแห้งนั้นเป็นปัญหาเรื้อรังเพราะบางคนเกา
อืม
คันจนกระทั่งมีแผลมีการติดเชื้อได้เลยนะครับนะก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนไม่ใหญ่นะครับแต่บางคนนี่ไม่ได้นอนเลยนะครับ
ค่ะ อืม
คันกันทั้งคืนก็มีครับ
ร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คสภาพผิวก่อนแล้วนะคะว่าที่เห็นอยู่นี่คือมันเต่งตึงเพราะว่า <laughs> ไขมันหรือว่าเป็นเพราะเรื่องของการเลือกโลชั่นเพราะบางทีนี่ก็มีปัญหาเรื่องของการผิวแห้งเหมือนกันวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ